สวัสดีครับหลายๆท่านคงจะเคยเห็นนะครับ ภาพลำแสงพระอาทิตย์ในลักษณะต่างๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะใช้ในการออกแบบเป็นภาพพื้นหลังนะครับ แล้วก็เอาไปทำปกหรือไปทำโฆษณาให้น่าสนใจนะครับ ถ้าเราจะใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับทำภาพลักษณะนี้ทำได้ไหมนะครับ ถ้าทำได้จะทำอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำเทคนิคการทำนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะสร้างสไลด์เปล่าขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่เมนูมุมมองนะครับ แล้วก็ไปที่เส้นบอกแนวคลิกลงไปนะครับ เพื่อเราจะดูระยะนะครับ ว่าเส้นตรงกลางมันอยู่ตรงไหนนะครับ จากนั้นกลับมาที่เมนูหน้าแรกนะครับ ไปที่เครื่องมือรูปวาดนะครับ เราจะวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมจะใช้รูปสามเหลี่ยมที่ชื่อว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ คือรูปนี้นะครับ คลิกลงไป เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการนะครับ เริ่มวาดจากเส้นกึ่งกลางตรงนี้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็วาดลงมาแบบนี้นะครับ ทีนี้การวาดรูปเล็กใหญ่เนี่ยนะครับ มันก็จะมีผลต่อลำแสงนะครับ ถ้าลำแสงใหญ่นะครับ มันก็จำนวนลำแสงก็จะน้อยนะครับ แต่ถ้านะครับลำแสงน้อยนะครับ มันก็จะมีความถี่หรือว่าจำนวนลำแสงมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ในที่นี้นะครับอ่ะเราก็วาดลงมาก่อนนะครับ จากนั้นผมจะกำหนดค่าตรงนี้ให้มันเป็นเลขลงตัวกันแล้วกันนะครับ นี่คือความกว้างนะฮะ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรกันแล้วกันนะฮะอ่ะผมจะใช้ที่ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับจะทำการคัดลอกนะครับ รูปนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งรูปนะครับ ซึ่งการคัดลอกนะครับ รูปร่างใน PowerPoint นั้นมันมีการคัดลอกได้หลายวิธีนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าใช้คีย์ลัดนะครับ ก็คือ Ctrl C Ctrl V อย่างเงี้ยก็จะได้รูปออกมาแล้วนะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่สองนะครับ บางคนก็ใช้วิธีการคลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็มาเลือกคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกการวางอย่างเงี้ยนะครับ วิธีที่สามนะครับ บางคนก็คลิกแล้วก็เลือก Ctrl D นะครับ D dog สุนัขนะฮะ Ctrl D อย่างเงี้ยก็เป็นการคัดลอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็วิธีที่สี่ง่ายที่สุดที่ผมชอบใช้ก็คือ Ctrl แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากรูปออกมาแบบนี้นะครับเงี้ยแล้วก็ปล่อยโอเคนะครับ เราจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่เราชอบหรือถนัดก็แล้วกันนะครับ เมื่อทำการคัดลอกมาได้หนึ่งรูปนะครับ เป็นสองรูปแบบนี้นะครับ เราก็ทำการหมุนรูปนี้นะครับ ไปที่เมนูรูปแบบรูปร่างนะฮะ มาที่การหมุน แล้วก็เลือกเป็นพลิกแนวตั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำรูปนี้นะครับขึ้นไปให้มัน ชนกันปลายแหลมชนกันพอดีนะครับ ตัวนี้ก็จะไปชิดด้านบนพอดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการรวมสองรูปนี้ให้กลายเป็นรูปเดียวกันนะครับ กดชิปแช่ไว้แล้วก็มาคลิกรูปด้านล่างนะครับ เป็นการเลือกทั้งสองรูป จากนั้นไปที่เมนูรูปแบบรูปร่างนะครับ แล้วก็มาที่ผสานรูปร่างตรงนี้นะครับ แล้วคลิกที่เชื่อมนะครับ พอคลิกที่เชื่อมเสร็จนะครับ รูปนี้ก็จะกลายเป็นรูปเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปไหนก็ไปด้วยกันแล้วที่นี่นะครับ จากนั้นเราจะจัดรูปนี้ให้อยู่ตรงกึ่งกลางพอดีทำยังไงนะครับ มาที่เมนูจัดแนวนะครับ แล้วก็เลือกจัดกึ่งกลางอย่างเงี้ยนะครับ จัดแนวนะครับ จัดไว้ตรงกลางโอเคนะครับ เราก็จะจัดตรงกลางเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มทำลำแสงพระอาทิตย์นะครับ ให้มันมีลักษณะนะครับกระจายแสงออกไปทำยังไงนะครับ ให้ใช้วิธีการนะครับ คัดลอกแบบ Ctrl D เท่านั้นนะครับ ทีนี้นะฮะ Ctrl D ทำยังไงก็ Ctrl แช่ไว้กดแป้นพิมพ์ตัว D นะครับหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้รูปขึ้นมาอีกหนึ่งรูปแบบนี้นะครับ Ctrl D เสร็จแล้วให้ทำการนะครับ จัดรูปนี้นะครับ ให้มันพอดีหรือว่าให้มันซ้อนทับกันกับรูปแรกนะครับ วิธีการทำยังไงก็มาที่จัดแนวนะครับ จัดกึ่งกลางนะครับ จัดแนว จัดไว้ตรงกลางโอเคนะครับ มันก็จะไปซ้อนทับกันตรงกลางเป๊ะพอดีเลยนะครับ ถ้าเราจับเมาส์ล่างเนี่ยมันอาจจะไม่เป๊ะแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้คำสั่งมันจะง่ายกว่านะครับ เมื่อรูปนี้มันไปซ้อนกันนะครับ ซ้อนทับกันเราจะหมุนรูปนี้นะครับ ให้มันเอียงออกมานะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ ถ้าใครนะครับยังไม่เห็นจุดหมุนแบบนี้นะครับ ท่านก็จะต้องขยาย ขยาย หน้าจอออกมานะครับ แบบนี้นะฮะเพื่อให้มันมองเห็นนะครับ จะเรียกว่าขยายหรือย่อไม่รู้นะฮะอาจจะเรียกว่าย่อก็ได้นะ ย่อสไลด์ให้เล็กลงนะฮะเพื่อจะได้มองเห็นจุดหมุนตรงนี้นะครับ พอมองเห็นจุดหมุนเสร็จนะครับ กดชิปที่แป้นพิมพ์แช่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ตรงจุดหมุนนะฮะค่อยกดเมาส์นะครับแช่ไว้แล้วก็ทีนี้หมุนมานะครับ ขณะที่เราหมุนไปนะครับ เราจะเห็นนะครับ มันจะเหมือนมันกระตุกไปนะครับอ่ามันจะมีลงล็อกของมันพอดีนะครับอ่าแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ล็อกแรกเลยก็พอนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ก่อนนะครับ ปล่อยเมาส์แล้วค่อยมาปล่อยชิปในตอนหลังนะครับ อย่าไปปล่อยชิปก่อนนะฮะ วิธีการนะฮะต้องปล่อยเมาส์นะฮะแล้วค่อยปล่อยชิปนะฮะ จากนั้นเมื่อรูปมาลักษณะนี้นะครับ ให้เรา Ctrl D นะครับ Ctrl D อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่ารูปนะครับที่เรา Ctrl D มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วมัน Copy มาเรียบร้อยแล้ว และมันก็ซ้อนทับกันที่ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่คือ รูปแบบของการใช้คำสั่ง Ctrl D นะครับ มันจะ Copy มาและมันจะจำค่าเดิมมันนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดปุ่มชิปแช่ไว้นะครับ แล้วก็นะครับมาที่จุดหมุนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนนะฮะเพื่อเห็นภาพแบบนี้ก็ปล่อยเมาส์ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยปุ่มชิปนะครับ Ctrl D อีกครั้งหนึ่งกดชิปแช่ไว้หมุนอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ Ctrl D กดชิปแช่ไว้หมุนนะครับ Ctrl D กดชิปแช่ไว้หมุนปล่อยเมาส์ก่อนนะฮะ Ctrl D กดชิปแช่ไว้หมุน แล้วก็ปล่อยเมาส์ก่อนนะปล่อยชิปทีหลัง Ctrl D นะครับ หมุนนะครับใช้เมาส์หมุนรูปนะครับ แล้วก็นะครับ Ctrl D กดชิปหมุนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะพอดีนะครับ Ctrl D กดชิปแช่ไว้หมุนนะฮะ Ctrl D นะครับกดชิปแช่ไว้หมุนนะฮะ Ctrl D กดชิปแช่ไว้หมุนโอเคนะครับ มันก็จะทำการนะครับแบ่งส่วนของมันเรียบร้อยลงตัวเป๊ะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ในลักษณะรูปวงกลมนะฮะ ทีนี้เราจะทำการรวมรูปภาพทั้งหมดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กลายเป็นรูปเดียวกันนะครับ วิธีการรวมนะครับเราจะต้องทำการเลือกทั้งหมดก่อนนะครับ วิธีการเลือกทั้งหมดก็มีอยู่ สอง วิธีง่าย ๆนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือนะครับ กดเมาส์แช่ไว้ตรงนี้นะครับ ข้างนอกเนี่ยนะครับ กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็วาดนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้คลุมทั้งหมด แล้วก็ปล่อยเมาส์เนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกทั้งหมดนะครับนี่นี่คือวิธีที่หนึ่งนะฮะ วิธีที่สองนะครับอาจจะช้านะครับก็คือคลิกที่รูปแรกกดชิปแช่ไว้มาคลิกรูปที่สอง ชิปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าอย่างนี้จะช้านะฮะ วิธีที่สามคือกดปุ่ม Ctrl แช่ไว้แล้วกดตัว A นะครับ A and หมดนี่แหละกด Ctrl A อย่างเงี้ยนะครับเร็วที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคีย์ลัดนะฮะ Ctrl A นะครับ พอกด Ctrl A เสร็จเลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ เราก็มาที่เมนูรูปแบบรูปร่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ผสานรูปร่าง แล้วทำการเชื่อม เชื่อมให้เป็นรูปเดียวกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดเชื่อมเลยนะครับ พอกดเชื่อมเสร็จเราก็จะเหลือแค่กรอบกรอบเดียวแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเชื่อมเสร็จแบบนี้ทำอย่างไรต่อนะครับเราก็นะครับ จะทำการขยายรูปนี้นะครับ ให้มันเต็มพื้นที่สไลด์ไปเลยนะครับ วิธีการขยายรูปทำอย่างไรนะครับ ให้กดชิปที่แป้นพิมพ์แช่ไว้นะครับ เพื่อรักษาอัตราส่วนนะครับ ในการขยายรูปนะฮะ จากนั้นมาที่มุมนะครับ มุมของรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนที่เราทำนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าล่าสุดนะครับอตอนที่เราจะกรุ๊ปเนี่ย เราคลิกที่รูปไหนนะครับ เพราะฉะนั้น มุมเอียงตัวนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับสมมติว่าผมจะยกเลิกก่อนนะครับ ยกเลิกการกรุ๊ปตัวนี้นะครับ ก็นะครับย้อนหลังดูนะฮะย้อนหลังนะฮะย้อนหลัง อ่าแบบนี้นะฮะ นี่คือตัวล่าสุดที่ผมอยู่ใช่ไหมฮะ ถ้าผมกลับมาคลิกตัวนี้ อ่าแล้ว Ctrl A อ่า Ctrl A อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วไปที่ผสานรูปร่างเชื่อม เห็นไหมครับ พอกดเชื่อมเสร็จทีนี้นะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่ารูปสุดท้ายนะครับ หรือว่ารูปแรกนะครับ ที่เราจะก่อนที่เราจะผสานรูปร่างเนี่ยเราคลิกรูปไหนอยู่นะครับ ถ้าเราคลิกรูปนี้ เวลาผสานเสร็จเราจะได้กรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ มันจะไม่เอียงเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ก็ให้สังเกตกันแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้เสร็จทำอย่างไรนะครับ เราก็จะขยายนะครับ ขยายรูปนี้ให้มันเต็มพื้นที่สไลด์ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องย่อนะครับสไลด์ลงไปให้เล็กๆอีก Control แช่ไว้แล้วก็หมุนลูกกลิ้งเมาส์แบบนี้ก็ได้ หรือจะมานะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นกด Shift แช่ไว้นะครับอ่าดึงนะครับ กด Shift แช่ไว้เพื่อรักษาอัตราส่วนนะครับ จนกว่านะครับรูปนี้นะครับ มันจะเกินสไลด์มานะครับ จากนั้นผมก็จะดึงมุมนี้นะครับเฉียงเฉียงเนี่ยนะครับ ดึงออกไปแบบนี้นะครับอ่าให้มันพ้นนะฮะ ให้มันพ้นขอบสไลด์ไปแบบนี้นะครับ อ่าเรามองเสร็จแล้วก็ สไลด์สีขาวเราต้องอยู่ภายใต้วงกลมแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้เราทำการจัดให้จุดกึ่งกลางนี้อยู่ตรงกลางสไลด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่เมนูจัดแนวนะครับ จัดกึ่งกลางอย่างนี้นะครับ จัดแนว จัดไว้ตรงกลางโอเคนะครับ มันก็จะขยับนะครับ มากึ่งกลางทุกอย่างเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการนะครับ ลบส่วนที่เกินออกจากสไลด์ทำอย่างไรนะครับมีวิธีการยังไงนะครับ มาที่นะครับรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ มาที่รูปร่างสี่เหลี่ยมคลิกนะฮะ จากนั้นทำการวาดรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ให้มันคลุมสไลด์นะครับ หรือว่าคลุมรูปวงกลมให้ได้นะฮะ แบบนี้นะฮะ ลากมาจนถึงขอบสีขาวของสไลด์ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์โอเคนะครับ จากนั้นคัดลอกนะฮะสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ ลงไปไว้ด้านล่างด้วยนะครับ Control แช่ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลากลงไปแบบนี้นะครับ ให้ไปชิดด้านล่างของขอบสไลด์แล้วก็ปล่อยนะฮะแบบนี้นะครับ ภาพนี้มันจะต้องคลุมตัววงกลมด้วยนะครับ จากนั้น Control แช่ไว้นะครับ ลากออกมาด้านซ้ายมือนะครับ แล้วเราก็นะครับทำภาพนี้นะฮะเนี่ยให้มันชิดกับสไลด์นะครับ ขยายออกไปนะครับ แบบนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ ขอให้มันกินพื้นที่ของรูปวงกลมนี้ใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องถึงบนหรือล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถึงก็ไม่ได้ผิดไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะขอแค่มันปิดนะครับ มุมนี้ได้ก็โอเคแล้วนะครับ จากนั้นฝั่งขวามือทำเหมือนกันครับ Control แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็มาชิด สไลด์แบบนี้พอดีนะครับเราก็จะเห็นนะฮะสไลด์อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ รูปนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่ข้างนอกนะครับ ทีนี้ทำยังไงต่อนะครับ วิธีการที่จะตัดให้เหลือเฉพาะข้างในนะครับอ่า หนึ่งจะต้องคลิกนะครับ คลิกรูปแสงพระอาทิตย์ที่อยู่ข้างในก่อนนะครับเขาเรียกว่าภาพที่เราต้องการจะคงไว้นะครับ ให้เลือกเป็นอันดับแรกอ่าให้เลือกเป็นอันดับแรก ภาพที่เราต้องการจะตัดทิ้งคือภาพข้างนอกเนี่ย เราค่อยไปคลิกลำดับ สอง สาม สี่ ต่อไปนะครับ ทีนี้กดชิปจะไว้ได้ครับทีนี้นะหลังจากที่คลิกภาพแรกตัวนี้กดชิปแล้วไล่เลยนะครับหนึ่งนะครับ สองครับ สาม สี่โอเคนะครับเป็นการคลิกนะครับหลังจากที่คลิกตัวนี้เป็นภาพแรกนะครับ ไปที่เมนูรูปแบบรูปร่าง ผสานรูปร่างนะครับแล้วก็เลือกคำสั่งลบส่วน เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้รูปลำแสงพระอาทิตย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็ซูมเข้ามาทีนี้นะฮะ มุมมองนะฮะ อ่า เส้นบอกแนวเอาออกได้ละนะครับไม่มีปัญหาแล้วนะครับภาพเราสวยงามแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่เทคนิคการลงสีนะครับว่าเราจะใช้สีอะไรยังไงนะครับ เช่นสีพื้นหลังนะฮะ สมมติว่านะครับอ่ะ จะลองเอาสีตัวอย่างมาสักหนึ่งอันก็ได้นะครับสมมติว่าเป็นสีแดงก่อนนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะฮะ จากนั้นนะครับก็จะทำการนะครับคลิกเมาส์ขวาขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกจัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ ไปที่นะครับเติมแบบทึบแล้วก็เลือกสีนะครับในที่นี้ผมก็จะมาที่ หลอดดูดสีก็ได้นะครับมาจิ้มสีนี้นะฮะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะได้สีพื้นหลังมาแล้วนะครับ จากนั้นสีที่เราสร้างลำแสงขึ้นมาตัวนี้นะครับเราก็เติมสีเหมือนกันนะครับ หลอดดูดสีมาจิ้มลงไปตัวนี้นะครับก็จะได้แสงเหมือนกันแล้วนะครับ ส่วนเส้นขอบนะครับเส้นขอบตัวนี้เราก็ไม่เอานะฮะรูปแบบรูปร่างนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับนี่ไงเราก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือรูปแบบที่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปลองทำแบบที่สองดูนะครับ คลิกขวานะครับทำซ้ำสไลด์นะครับอ่ะสมมติว่าจะใช้เป็นสีเขียวนะครับผมก็ Ctrl C นะครับ Ctrl V มานะฮะ ทำเหมือนเดิมนะครับเราอยากได้สีเขียวนะฮะ เราก็คลิกขวานะครับ จัดรูปแบบพื้นหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เติมสีพื้นหลังนะครับแล้วก็หลอดดูดสีมาจิ้มลงไปนะครับ จากนั้นคลิกไปที่รูปลำแสงพระอาทิตย์นะครับ เติมสีนะครับหลอดดูดสีก็จิ้มลงไปนะก็ได้ภาพลักษณะเดียวกันมาเรียบร้อยแล้วอ่าอันนี้คือภาพที่สองใช่ไหมครับอ่า ภาพที่สามนะครับอ่าสีส้มนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ทำซ้ำสไลด์ขึ้นมาอีกนะครับ จากนั้นนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะฮะ แล้วเราก็นะครับ ไปที่พื้นหลังเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวานะครับ จัดรูปแบบพื้นหลังนะฮะ ทีนี้นะครับมันจะมีการไล่สีฉากหลังนะฮะเราก็เปลี่ยนเป็นการเติมไล่ระดับแทนนะครับทีนี้ จากนั้นนะฮะก็มาที่ตรงนี้นะครับไล่สีทั้งสี่สีทำยังไงนะครับ ผมก็จะเริ่มจากขวามือสุดคลิกลงไปนะครับ ถังสีนะครับ อาจจะเริ่มจากสีนี้ก่อนก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็ชนิดชนิดของสีเนี่ยในการไล่สีเนี่ยเปลี่ยนจากเชิงเส้นเป็นรัศมีนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นรัศมีเหมือนวงกลมออกจากกึ่งกลางนะครับ ชนิดรัศมีทิศทางอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะเลือกไว้ตรงกลางนะครับ จากกึ่งกลางนะครับอ่าเราจะไล่สีดูนะฮะ จากนั้นคลิกไปแท่งสีที่สองนะฮะ แล้วก็นะครับสีแดงอย่างเงี้ยนะครับ คลิกไปสีที่สามอย่างเงี้ยนะครับ สีส้ม นะ คลิกไปสีนะครับซ้ายมือสุดนะฮะ เป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ลองปรับนะครับอ่าลักษณะของวงกลมสีเหลืองนะครับ ขยับออกมานะครับ เพื่อให้เกิดการไล่สีนะครับ ลักษณะนี้นะครับ หรือนะครับ ถ้าเราอยากได้นะครับสีที่มันคล้ายๆเขาจริงๆ แล้วก็ใช้วิธีการจิ้มเอานะฮะมันจิ้มเอาก็ได้นะครับ ใช้หลอดดูดสีนะครับ ว่าสีเข้มที่สุดของเขาคือสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สีลำดับถัดไปนะครับ จางเข้ามานี่คือสีส้มประมาณไหนอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะได้ลักษณะใกล้เคียงกับเขาละนะฮะ สีที่อยู่ตรงกลางนะครับ เหลืองประมาณไหนนะครับ แล้วก็ลองจิ้มดูนะฮะอย่างนี้นะฮะ อ่ามันก็จะใกล้เคียงกันละนะฮะ อันนี้คือในส่วนของพื้นหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นการไล่สีลักษณะนี้นะครับ ทีนี้สีที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือตัวลำแสงพระอาทิตย์เนี่ยนะครับอ่าเราก็คลิกลงไปนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนสีนะครับอ่าเราก็ไปที่ถังสีนะครับ ใช้หลอดดูดสีไปจิ้มเอาก็ได้นะครับ ว่าสีที่ข้างหน้าเนี้ยมันจะใช้สีประมาณนี้เห็นไหมครับเราก็จะเห็นภาพแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของพื้นหลังนะฮะ เราก็มาปรับอีกเล็กน้อยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับ จัดให้นะครับสีที่อยู่ด้านหน้านี้นะฮะ มีลักษณะของความโปร่งใสเพิ่มเข้าไปนะฮะ สีตัวนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยถ้าเราปรับโปร่งใสไหมครับ มันจะกลมกลืนเข้าไปอย่างนี้นะฮะเนี่ย เนี่ยมันจะกลมกลืนเลยนะครับ ปรับความโปร่งใสเพิ่มเข้าไปนะครับ ในส่วนของสีที่อยู่ด้านหน้านะครับ อ่ะเราก็จะได้ภาพลักษณะนี้ออกมาเรียบร้อยนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถนำไปใช้เป็นฉากเป็นงานของเราได้แล้วนะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับแบบสุดท้ายแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้ทำไงนะครับ แล้วก็โคลนนิ่งออกมาก่อนก็ได้นะครับ คลิกขวาทำซ้ำสไลด์นะครับ แล้วก็เราเลือกสีต้นแบบมานะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะครับ มาข้างนอกก่อนนะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกสีพื้นหลังนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาจัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ แล้วก็เติมสีพื้นหลังนะฮะเป็นสีเขียวเข้มมืดเลยอย่างนี้นะครับ จากนั้นสีด้านหน้านะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ ที่ลำแสงพระอาทิตย์เรานะครับ เติมสีนะครับ ใช้หลอดดูดสีมาจิ้มลงไปให้สีเหมือนกับของเขานี่แหละนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่าได้สีลักษณะเดียวกัน แต่ของเขาใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับทำยังไงนะครับอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ซูมเอาออกมานะครับ จากนั้นนะฮะเราก็ไปที่รูปแบบรูปร่างนะครับอ่ารูปแบบรูปร่างนะครับ เอ่อ วิธีการนะครับ เราก็ทำให้รูปนี้นะครับ มันเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ วิธีการทำยังไงนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันเป็น ภาพนี้อยู่นะครับ มันยังไม่เป็นรูปที่มันเป็นรูป เขาเรียกว่าที่เราสามารถที่จะตัดมันได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรูปวาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นรูปภาพนะฮะมันถึงจะจัดการได้นะครับ วิธีการก็คือคลิกขวาตัดก็ได้นะฮะตัดก่อนนะครับนะตัดรูปนี้นะฮะจากนั้นคลิกขวาแล้วก็วางแบบรูปภาพนะครับเนี่ยวางเป็นแบบรูปภาพนะครับ การวางมีสองแบบนะครับ ก็คือวางเป็นรูปร่างเหมือนเดิม กับวางเป็นรูปภาพไปเลยนะครับ อันนี้จะเลือกเป็นวางแบบรูปภาพนะฮะเนี่ย พอวางเป็นแบบรูปภาพเสร็จแล้วนะฮะเนี่ย ถ้าเราคลิกไปที่รูปแบบรูปภาพเนี่ยมันจะมีเครื่องอ่าเครื่องมือที่เราสามารถตัดภาพได้เขาเรียกว่าครอบตัดนะฮะ ถ้าเป็นรูปร่างมันจะครอบตัดไม่ได้ แต่ถ้าเป็นรูปภาพเนี่ยมันจะครอบตัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะให้ทำแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ Copy หรือตัดมาแล้วก็วางเป็นแบบรูปภาพก่อนนะครับ เครื่องมือนี้ถึงจะใช้งานได้นะครับ จากนั้นเราก็มาคลิกที่ครอบตัดนะครับ คลิกไปที่ครอบตัด แล้วเราก็แค่นะครับ ปรับจุดขีดนี้นะครับ ขึ้นไปตัดเอาแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็นะครับฝั่งนี้นะครับอาจจะดึงเข้ามานะครับ เพื่อให้มันได้สัดส่วนนะฮะว่าเราจะเอาแค่ไหนนะฮะตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้เนาะฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็ปรับเข้ามานะฮะประมาณนี้นะฮะ แล้วค่อยครอบตัดปังเข้าไปโอเค จะเหลือแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับทำการขยายนะครับ กดชิปแช่ไว้นะครับขยายเข้าไปแบบนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วเราแค่มาจัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะฮะจัดแนวนะครับ จัดกึ่งกลางอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วส่วนเกินทำไงนะครับ ส่วนเกินเราก็ครอบตัดออกนะครับ คลิกครอบตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ลากขีดตรงนี้มาอย่างเงี้ยนะครับ ลากเข้ามา แบบนี้นะครับ ครอบตัดปังนะครับโอเคนะครับเราก็จะได้ ลักษณะลำแสงพระอาทิตย์แบบนี้มาใช้งานนะครับ ครบทั้งสี่รูปแบบเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะฮะ สีเขียวเข้มเขียวอ่อนนะฮะหรือลำแสงที่นะครับกระจายแสงจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ หรือลำแสงที่ออกร้อนแรงแบบสีส้ม สีเหลืองแบบนี้นะครับ นี่คือเทคนิคหรือว่าวิธีการนะครับ สร้างลำแสงพระอาทิตย์ด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับ ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เราก็จะใช้เทคนิคการทำแบบนี้นะครับ ยังไงก็ไปลองฝึกทำกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ